กีฬาพร้อม2-4
ออกแล้วออกแล้ว คนนี้ครูว่าหัน
ได้
ทักทาย FC นะครับที่เข้ามารับชมยามดึกๆนะครับตี 3 ตี
กีฬาพร้อม 3-4
3:24 นาทีนะครับ ก็สวัสดีนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่หลับไม่นอนนะว่านอนเพิ่งตื่นนะครับ มาดูตะกร้อเหลี่ยมข้ามหัวแปรนะครับฝั่งที่หันหลังเป็นทีมงานจากสาย3นะครับน้องบุ๊ทสาย3จะคู่กับทางด้านของน้องแซกสาย3นะครับเจอกับฝั่งโน้นนะครับทีมงานของริมทีมนะฮะขุนโจรมวยป่านะครับพี่นก
ได้แต้ม
ขุนโจรมวยป่าบุรีรัมย์นะครับ คนกลางนะครับเป็นทางด้านของพี่อ้วนสวนสยามแล้วก็ขวาสุดนะครับเป็นพี่ตัวเล็ก
กีฬาพร้อม4-4
พี่ตัวเล็ก จากไหนเนาะ
เปลี่ยนส่ง
พี่ตัวเล็กปี ราชวิถีนะฮะสำหรับพี่ตัวเล็กนะครับ ก็เป็นรีมทีมสำหรับฝั่งโน้น3คนนะครับเวทอาวุโสนะครับ
กีฬาพร้อม
เป็นการแลกข้ามหัวแปรระหว่างแซกสาย3กับทางด้านของพี่นกขุนโจรมวยป่านะครับฝั่งโน้นขอ3 คนนะครับยืนคุม3นะครับส่วนฝั่งนี้2เป็นวัยรุ่นนะครับฝั่งนี้นะครับ
4-4 เปลี่ยนส่ง
สกอร์ค่อนข้างจะคู่ขี้สูสีเลยทีเดียวนะครับเสมอกันอยู่ที่4-4 แต้มนะครับ เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับสำหรับ FC นะครับที่รอลุ้นรอชมกันอยู่นะครับ4-4นะครับเกมเสิร์ฟของสาย3โอ้โหตัดเข้าช่องกลางพี่อ้วนยังทันฮะไหลมาพี่นกแก้ไม่ทันนะครับเป็นแต้มฝั่งทางสาย3ขยับขึ้นนำเป็น5-4
กีฬาพร้อม 4-4 ได้แต้ม
แต้มนะครับ วัยรุ่นปะทะ เก่านะครับฝั่งนี้นะครับหัวดีและคมนะครับสำหรับทางด้านของน้องแซกนะครับตีหนักตีแรงนะครับส่วนเสียนกนะครับเป็นตะกร้อเวทตัวคุ้มนะครับวันนี้
กีฬาพร้อม 5-4 เปลี่ยนส่ง
ไม่มีตัวทำเลยนะครับฝั่งโน้นนะครับต้องเป็นทางด้านของเสียนกนี่มาทำหน้าที่สังหารโหดหน้านิดนะครับ เพชรฆาตหน้านิดในเหลี่ยมหัวแปรนะครับ ตามหลังอยู่1แต้มนะครับ
กีฬาพร้อม4-5
4-5 ตามหลังแต้มเดียวนะครับเกมเสิร์ฟพี่นกนะครับตัดมาช่องกลางหน้าซ้ายบูทนะฮะ ลูกนี้ไหลซ้ายเข้าไปแซกสาย3ตีออกนะครับเป็นแต้มนะครับตามตีเสมออีกครั้งหนึ่งนะครับเป็น5-5
ตะกร้อออกได้แต้ม
แต้มนะครับ
กีฬาพร้อม
12 ท่านนะครับเข้ามารับชมนะครับยินดีต้อนรับนะครับ5-5นะครับ
5-5
ตัดหน้าขวาอุ้ยติดแถบเขานิดเดียวนะฮะ อู้น้ำหนักนี่ขาดนิดเดียวเองนะครับ กลางเกมนะครับ ยังเสมอกันอยู่นะครับ น้องโบ๊ทนี่ก็มาเตะนอกรอบนะครับน้องโบ๊ทกับน้องแซกเดินทางมานะครับนำทีมโดยโปโก้นะครับ
5-5
โปรโมเตอร์ของทีมงานพุทธมณฑลนะครับ เดินสายมานะครับมาจีบเหลี่ยมนอกรายการนะครับปะทะกับขุนโจรก็เดินสายเหมือนกันนะครับ เหลี่ยมนอกรายการนะครับโอ้โหโดนหลังเท้านะครับบูทไหลลูกห่างนิดนึงแซกตียาวๆ พี่ตัวเล็กได้ไหมยังได้ตีมายังเกี่ยวนะฮะบูทป้อนเข้าไปแซกสาย3ตีกดไม่เหลือนะครับ
ได้แต้ม
เป็นแต้มขยับขึ้นนำเป็น6-5 แต้มนะครับ กลางเกมนะครับฝั่งทางสาย3ขึ้นนำนะครับสูสีนะครับเบียดไปเบียดมาจริงๆนะครับ ความเป็นมืออาชีพฝั่งนี้จะดีกว่านะครับสำหรับน้องแซกนะครับ
กีฬาพร้อม 6-5
ความแข็งแรงแล้วก็ความคล่องตัวนะครับ
เป็นส่ง
ดีกว่าแน่นอนนะครับก็ต้องต่อคนให้นะครับฝั่งโน้น3คนฝั่งนี้2นะครับ
กีฬาพร้อม
เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ
5-6
5-6นะครับตามหลังแค่แต้มเดียวพี่นกจี้มาหน้าซ้ายของน้องบูธ ลำเลียงไปห่างนะฮะตีไม่ข้ามนะครับเป็นแต้มของฝั่งทาง3คนริมเทมนะครับตามตีเสมออีกครั้งหนึ่งเป็น6เท่านะครับ
ได้แต้ม กีฬาพร้อม6-6
แต้ม6-6นะฮะไล่เส้นมาหาน้องแซก บูทไหล โอ้โหนะฮะตีกดลงช่องกลางเลยนะครับ
เปลี่ยนส่ง กีฬาพร้อม6-6
6-6นะครับเกมเสิร์ฟของน้องบูธจีไปหาพี่อ้วนเปิดป๊อกเดียวนะครับหน้าที่ไหลเข้ามาล้น แซกได้ไหมโอ้โหหลังเท้าเสียนะฮะ
เสียที่ปลายเท้า
ข้ามหัวแปรเท่านั้นนะครับ ตัวยกหลักๆฝั่งโน้นเป็นพี่ตัวเล็กนะครับพี่ตัวเล็กราชวิถีนะครับ
กีฬาพร้อม 6-6
6-6นะครับพี่นก เสิร์ฟจี้มาหาแซกเปิดบูทไหลไป
เป็นส่ง
ตีพลิกเน็ตลงนะครับนี่นะฮะจังหวะการเทคตัวจังหวะการเล่นลูกจะสูงกว่านะฮะจังหวะการกระโดดเทคตัวของน้องแซกนะครับ
กีฬาพร้อม6-6
6-6นะครับ จีไปหาพี่โอ้ยเปิดโรยหลังนะครับจังหวะนี้พี่นกต้องแก้นะหยอดมาบูทตักหลังเท้าไหลเข้าไปสวยนะครับกดจ่อๆไม่เหลือเป็นแต้มนะครับ
ได้แต้ม
พลิกขึ้นนำเป็น7-6แล้วนะครับ
กีฬาพร้อม7-6
7-6นะครับ บูทนะฮะ จีไปหาพี่อ้วนป๊อกเดียวนะครับพี่ตัวเล็กไหลเข้ามาตีแก้นะครับ เอาละฮะฝั่งนี้ไหลไปสวยนะฮะไม่เหลือเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับ
ได้แต้ม
ขึ้นนำเป็น8-6สลับฝั่งทางพุทธมณฑลสาย3นะครับ ห่าง2แต้มแล้วนะครับ
กีฬาพร้อม8-6
8-6นะครับน้องโบ๊ท เสิร์ฟไปหาพี่อ้วนอีกแล้วนะฮะพี่ตัวเล็กหงายเลข4มาล้น ลูกนี้ทำแต้มได้ไหมไหลเข้าไปตีเรียบร้อยเป็นอีก 1แต้มนะครับ
ได้แต้ม
นำเป็น9-6เลยนะครับ
พี่อ้วนออกเดี๋ยวแม็กเข้า บอกแก
ปรับเปลี่ยนแผนแล้วนะครับพี่ตัวเล็กไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับพี่อ้วนมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับเอาละพี่นกนี่รอตีหน้าเน็ตอย่างเดียวเลยนะครับ
กีฬาพร้อม
ปรับเปลี่ยนเกมจะทันไหมนะครับ
กีฬาพร้อม 9-6
9-6นะครับ บุตรตัดยอดไปหาพี่อ้วนเปิดพี่ตัวเล็กไหลมาลูกนี้พอได้นะครับ
เป็นสอง
เอาละฮะเริ่มดีขึ้นนะครับปรับเปลี่ยนแผนนะครับ
กีฬาพร้อม6-9
6-9ตามหลัง3แต้มนะครับ หยอดมาหน้าขวาน้องบูธ รับโรยไปห่างนะฮะ ตีไป เกี่ยวลูกนี้พี่นกต้องแก้นะฮะหยอดหน้าเน็ตจอเป็นแต้มนะครับเอาละครับความเก๋าเกมของพี่นกขุนโจรมวยป่านะครับ
รบกวนใครให้เก็บตะกร้อให้หน่อยครับ
ขยับไล่มาเป็น 7-9แล้วนะครับ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ฝั่งโน้นก็อาวุโสหมดเลยนะครับอายุ40อัพ หมดเลยนะครับ40-50นะครับฝั่งนี้ยังวัยรุ่นอยู่นะครับน้องบูธนะครับ10กว่าปีนะครับน้องแซก ก็20ต้นๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นการมาวอร์มอุ่นร่างกายก่อนมีโปรแกรมเตะในวันพรุ่งนี้ของค่ายขุนโจรมวยป่านะครับสำหรับพี่นกบุรีรัมย์พรุ่งนี้ก็มีโปรแกรมเตะอยู่ที่ชลบุรีนะครับ สัญจรมาที่สนามพัฒนาการ100นะครับสำหรับวันนี้พี่นกนะครับ แต้มตอนนี้เหลือแค่ 2แต้มทันนะครับ
กีฬาพร้อม 7-9
7-9นะครับ หยอดมาหน้าเนตนะครับบูทตักหลังเท้าไหลไปสวยนะครับ แซกตีออกไปเองเอานะฮะได้อีก1แต้มนะครับ
แล้วก็ออกได้แต้ม
บี้มาเป็น8-9แต้มเดียวทันนะครับโอ้โหจังหวะนี้น้องแซกนะครับตีออกไปค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับ
กีฬาพร้อม8-9
8-9แต้มเดียวทันนะครับ
เป็นส่ง
เสิร์ฟติดตาข่ายเปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับเสิร์ฟเสียไปเองสำหรับพี่นกนะครับ
กีฬาพร้อม9-8
9-8นะครับ บูธนะครับเสิร์ฟจี้ไปหาพี่อ้วน พี่ตัวเล็กไหลจากท้ายคอร์ตเข้ามานะฮะ ตีมาดีด้วยนะครับ
เป็นส่ง
โอ้โหนะฮะตอนนี้นะครับปรับเปลี่ยนแผนนี่ดีขึ้นมาทันตาเห็นเลยนะครับ
กีฬาพร้อม8-9
8-9นะครับแต้มเดียวทัน พี่นก หยอดมานะเนี่ยทัดเด็ดลง บูทไหลซ้ายลูกนี้แท็กสาย3เทคตัวตียาวๆพี่ตัวเล็กเกี่ยวได้ไหลต่ำนะฮะเก้ข้ามมาโอ้โหเป็นแต้มนะครับพลิกเน็ตลงนะครับตามตีเสมอได้สำเร็จเป็น9-9แล้วในช่วงท้ายเกมนะครับ นี่นะฮะตะกร้อนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ห่าง3แต้มตอนนี้ไม่มีผลแล้วนะครับ
กีฬาพร้อม 9-9
แต้ม9-9นะครับเกมเสิร์ฟพี่นกขุนโจรจี้มาน้องบูธ ไหลไปสวยนะฮะ
เป็นส่ง
นะฮะป้อนเข้าจุดอย่างนี้ก็เรียบร้อยนะครับ
กีฬาพร้อม9-9
9-9นะครับแซกเสิร์ฟทัดเน็ตไปโอ้โหรับกระชอกลูกนี้ไหลมาต้องแก้นะฮะลูกห่างตีไม่ข้ามเป็นแต้มนะครับนำอีกครั้งหนึ่งฝั่งทางสาย3นะครับ
เป็นแต้ม
ขยับมาเป็น10-9แต้มนะครับ
กีฬาพร้อม10-9
แต้ม10-9นะครับ ไปหาพี่อ้วนอีกครั้งหนึ่งพี่ตัวเล็กไหลมา พี่นกตีแก้ดีด้วยนะครับ ความห่างแค่แต้มเดียวนะครับ20ท่านที่เข้ามารับชมยินดีต้อนรับนะครับตอนนี้ก็ตี 3:34 นาทีนะครับผ่านไปแล้ว10นาทีนะครับ
กีฬาพร้อม
สกอร์ในช่วงท้ายเกมนะครับ
9-10
9-10นะครับพี่นกขุนโจรได้เสิร์ฟนะครับ จี้มาหาน้องแซกเปิดไม่ออกต้องลากเล่นนะฮะจังหวะนี้ โอ้โห
เป็นส่ง
ลูกนี้ขี่หัวเน็ตนะครับ
กีฬาพร้อม10-9
10-9นะครับ จี้ไปหาพี่อ้วนพี่ตัวเล็กไหลมาพี่นก ตีออกนะครับลูกห่างนะครับขึ้นแท่นเรียบร้อยสลับฝั่งทางสาย3นะครับ11-9แต้มเม็ดเดียวเกมนะครับ
ตะกร้อออกได้แต้ม
โอ้โหเหี้ยเขาด่ามึงตั้งแต่นี้แล้ว
แมตช์พอยต์ครั้งแรกนะครับ
กีฬาแต้มเดียวเกม11-9
11-9นะครับ เจาะไปเอ้าเปลี่ยนแผนนะฮะพี่อ้วนมาอยู่ตอนเมื่อตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับผัดกันนะครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ โอ้นะครับฝั่งโน้นเป็นคู่เฉพาะกิจนะครับก็ต้องปรับเปลี่ยนแผนตลอดเวลานะครับ2แต้มทันนะครับ พี่ตัวเล็กขอเสิร์ฟบ้างนะครับ
กีฬาพร้อม9-11
9-11นะครับ ตัดพลิกเน็ตมาหาแซก ไหลซ้ายนะฮะเข้าไปห่าง ตีไม่ข้ามเป็นแต้มนะครับ
ได้แต้ม
ขยับไล่บีมาเป็น10-11แต้มเดียวทันนะครับได้ลุ้นเหมือนกันนะครับฝั่งทางริมทีมฝั่งโน้นนะ
กีฬาพร้อม10-11
10-11แต้มเดียวทันนะครับ โอ้โหเจาะมาหาทางด้านของแซกแต่ว่าออกนะครับ
ตะกร้อออกเป็นส่ง
พี่ลอง200นะ
กีฬาพร้อม11-10
11-10 แต้มเดียวเกมนะครับ match point ครั้งที่2พี่ อ้วนยังตักหลังเท้าได้นะพี่ตัวเล็กไหลเข้ามาพี่นก ตีออกเกมเลยนะโอ้นะครับเป็นฝั่งทางวัยรุ่นชนะไปได้ด้วยสกอร์12-10 แต้มนะครับ ก็ ขอบคุณสำหรับ FC นะครับ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ
ให้แก้หน่อยให้แก้หน่อย
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ตะกร้อไฟเตอร์2 เพจนะครับแอดมินไลฟ์สดจะสลับกันไลฟ์สดนะครับเข้าไปกดติดตามไว้ทั้ง2เพจเลยนะฮะเปิดการแจ้งเตือนไว้เวลาแอดมินไลฟ์สดก็จะได้เข้ามารับชมแบบสดๆไปด้วยกันนะครับฝากอีกหนึ่งช่องทางในการรับชมก็คือ ช่อง YouTube นะครับ ช่อง ชิดผู้พันตะกร้อไฟเตอร์นะครับแล้วก็ตะกร้อไฟเตอร์นะครับชื่อคล้ายๆกันกับ
เอาหัวก้อยหัวก้อยเล่นเลยเล่นเลยรีบเล่นเลย
ช่องเพจด้วยนะฮะ ขออนุญาตตัดไลฟ์สดไปก่อนสวัสดีครับ